หกพันใช่ไหมถึงไหมประมาณหกพันมันเหมือนประมาณ
อ๋อ กี้
หกพันหกพันได้เก้าสิบซอง
ขอตังค์ซื้อซื้อโปรหน่อย
เก้าเก้าสิบซองนะทุกทีไม่มีทุกทีจะแค่อ่าสี่เทสสอง
ตัวเองปิดกล้อง
ถ้าเป็นปกติมันเหมือนซีรีส์วันอะสี่เทสสอง
ตัวเองปิดกล้อง บ่เห็นไอ้บ้า
ฮะ
รสชาติมันนะ เป็นน้ำแบบน้ำแอปเปิลเคยกินน้ำแอปเปิลไหม
กินหมดหรือยัง เอาโฟน
ถ้าคนชอบน้ำแอปเปิลเนี่ยกินง่ายกินง่ายกว่าตัวอื่น
พี่ไม่เห็นผม
ไปให้คนอื่นชิมบอกชอบกันหมดเลย
สแกนจ่าย ตอนนี้ยอดเงินอยู่ไม่ถึงสามหมื่นได้สองพันกว่าคะแนน
กล้องของคุณ
ตอนนี้ก็เป็นพืชเนาะราคาเท่ากัน
แล้วไอ้ที่ว่าไอ้สีชมพูนั่นนะคะสเต็มเซลล์ที่มาใหม่
ปิดซะอืม
อันนั้นกินได้เรื่องผิวเรื่องอะไรพูด
ตัวนี้เนี่ยบอกเลยว่าเล่นตัวนี้เลยคุ้มกว่า
แล้วนั่นคืออะไร
อันนี้แรกซื้อ
แลกซื้อค่ะ
อ๋อ
ในนี้ยี่สิบซองห้าร้อยแปดสิบ
แต่อันนั้นแต่อันนั้นมีแค่สิบซอง
สิบซอง บางคนถามซื้อแต่ตัวนี้ได้ไหมไม่ได้ค่ะเขาบังคับ
ไม่ได้ต้องซื้อเป็นโปร
ซื้อแต่ตัวนี้ไม่ได้
อันนี้คือรวมหมดแล้วทั้งหมดเนี่ย
ใช่
ได้
เก้ากล่องเนี่ย
เก้าสิบซองเก้าสิบซอง
ได้ หกพันใช่ไหม
หกพันสามร้อยสิบห้าบาทห้าร้อย
เฉลี่ยซองละห้าสิบหกบาท ประมาณห้าสิบกว่าบาทเอง
กินเมื่อกี่โมง
ปกติอยู่จะซื้อเล่นเล่นโชว์นี่แหละ
สายตา
อันนั้นไม่ได้เอาใช่ไหมไอ
ไม่กิน
สายตาเหรอคะ
ตัวนั้นอ่ะ
เอาเอา
ตัวไหน
อ๋อโอเค
โปรน
สายตานี่เอาโปรนึงมันมีเท่าไหร่
พันสองห้าสิบ
นะคะมันเป็นผลไม้ที่สำหรับ
ตอนนี้เลยครับ
ล้างหลอดเลือด
ครับ
อย่างสมมติว่าพี่ไม่เคยล้างหลอดเลือดเลย เวลาล้างหลอดเลือดปุ๊บมันก็จะมีอาการ
ครับ
ที่เขาเรียกว่าสร้างพิษสแกนโรคก็คือสมมติว่าคนที่เป็นโรคอะไรมันก็จะวิ่งไปตรงนั้น สมมติว่าพี่มีเกี่ยวกับปวดสมองหรือว่าเขาเรียกว่าเป็นไมเกรน มันก็จะขึ้นไปคันยิบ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 อย่างหนูหูไม่ดีใช่ไหมมันก็จะเข้าไปคันที่หูอย่างเงี้ย มันไปซ่อมแซมส่วนที่ที่เราเสื่อม
ไหนเมื่อ ไหน
มันเป็น
ไหนตัวตัวอย่างเมื่อกี้ที่กินเมื่อกี้ไหนครับ
ค่ะ
ไม่เจอ
ขอสักอัน
นี่ค่ะ
พี่อธิบายหน่อย
แล้วแล้วการการที่อาการมันร้อนคือเขามีฤทธิ์ร้อน
ตัวนี้ตัวนี้นะคะ
อ๋อนะครับ
เขาก็จะมีฤทธิ์ร้อน แล้วการที่เรากินตัวเนี้ยเราผสมน้ำปกติน้ำธรรมดาเลย แต่ตัวเนี้ยสเต็มเซลล์แอปเปิลเนี่ยเขาช่วยเรื่องผิวพรรณด้วย
ครับ ครับ
เห็นไหมฮะ
เรื่องรอยเหี่ยวย่นเรื่องแก่กว่าวัยด้วยมีสาม step เขามีทับทิมแ
ครับ
ผมจะให้สมัครให้ด้วยสองคน
ต่ถ้าจะรักษาโรคจริง ๆ ต้องเป็นตัวยูมิโก ตัวนั้น
รอเอกสาร
ครับ
จะเป็นแบบราสเบอร์รี่ที่
ไปคนหนึ่ง แต่อีกหนึ่งจะก็จะแกงอยู่แล้ว
เป็นการล้างหลอดเลือดแล้วก็ไปซ่อมแซมอันนั้นโดยตรงสำหรับผู้ป่วย
แกงจุฬารัตน์นี่แหละเดี๋ยวแจ้งรหัส
แต่ตัวเนี้ยสำหรับคนที่
ทั่วไป
ทั่วไปก็คืออยากได้ผิวพรรณด้วย แต่เราก็ต้านมะเร็งด้วยไง ต้านมะเร็งเบาหวานอะไรเงี้ยได้หมดเหมือนกัน
อย่างอย่างอย่างสำหรับตอนนี้พี่อย่างสำหรับตอนนี้ผมผมกินครั้งแรกนี่คือ
ออกออกนี่
ร้อน
มีอาการผื่นขึ้นร้อน
มีอาการอะไรคะ
แสบๆร้อนๆคัน
ไม่เห็นอะไรไงไม่เห็น
คันๆเหรอคะปกติ
ๆไฟมันเหมือนจะออกหูออกตาอะไรเนี่ย
ออกหูแปลว่าหูพี่เสื่อมมันยังไงหูก็คันคันมันร้อนๆที่หูแล้วก็คันอยู่ข้างในรูเลยแหละ
หูร้อนอ่ะ มันเป็นผื่นแดงด้วยนะครับ
ผื่นแดงเป็นเรื่องปกติทุกคน
อืม อ๋อ
บางคนไม่รู้นึกว่าแพ้หยิบตัวเนี้ยไปให้หมอเลยค่ะหมอบอกไม่มีอะไร
ครั้งแรก ไม่ไม่ว่าจะกินพี่ไม่ว่าจะกินครั้งแรกหรือหลายๆครั้งก็ออกอาการเดียวกัน
กำไรที่ไม่เก็บน่ะ ที่หกกำไรน่ะที่ต้อง
ครั้งแรกจะเยอะ
ใช่ไหมครับ
ต้องแต่พี่หาไม่
ที่สุด ต่อไปจะเริ่ม
อ๋อ
เจอ
สมมติว่าอย่างแรกๆอาจจะคันเยอะเพราะว่าเขาหนึ่งเขาเอาสารพิษในร่างกายออกมาทางผิวหนัง
แล้วครับ ครับมันจะใช้ ครับแล้วมันจะใช้ระยะเวลา
แล้วก็เอามาเลยจะเอามาให้
ทำปฏิกิริ ปฏิกิริยาต่อร่างกายเนี่ย
แบบเนี้ยประมาณสิบนาทีไม่เกินกินแล้วรวมกันไม่ถึงไม่เกินครึ่งชั่วโมงอะ
อ๋อ
พี่หาบ่
ค่ะพี่
อ๋อ
เจอพี่นึก
ไม่เกิน
นับ
ว่าพี่ลืมไว้ใน
ครึ่งชั่วโมง
ครั้งแรก
กระเป๋า
ครั้งแรก
สำหรับคนครั้งแรก
กระเป๋าคน
จะเป็นเยอะ แต่ต่อมามันก็จะค่อยๆน้อยลง
อืม
น้อยลงน้อยลง
อ๋อนะครับ
ทีแรกหนูกินแค่ซองเดียวนะหนูคันยิบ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 ตอนเนี้ยหนูอัดน้ำแค่เนี้ยอัดสองซอง
อืม ครับ
ฮัลโหลมิ้น
ใช่กดได้
เป็นเป็นแค่สิบนาทีค่ะมันเป็นเขาเรียกว่าที่คันคัน
รู้สึก อ่าโอเค
ส่ง
คันออกทางผิวหนังเนี่ยมันเป็นเรื่องปกติเพราะเขาเอาสารพิษออกทางผิวหนัง
ส่งสลิปส่ง อ่าให้เขาแล้วก็
อ๋อ
บางคนขับไม่ได้อ้วกออกมาก็มีไม่ต้อง
ส่ง บัญชีใช่จะได้ส่ง
เริ่มครับ
ตกใจ
ให้
สมมติว่าคนที่กินแล้วอ้วกออกมา
อ๋อ
เมื่อกี้ส่งไปคนไหน
พออ้วกออกมาปุ๊บก็คือเขาเอาง่ายๆว่าเขาดิ้งเยอะอะ
ส่งไปคนไหนนะ ฝาก
พอเขาดิ้งเยอะปุ๊บอะ
คน
จากไปสมัคร
มันขับออกทางผิวหนังไม่ได้มันก็จะออกจากทางปาก
แล้วก็ไม่มี
อันนี้นี่เฉพาะยาชนิดนี้อย่างเดียวใช่ไหม
เขียนเอาไปตามนะ
อะไรนะ
ครับยาที่ที่ข้างหน้านี้ไม่ใช่เนาะ
เฉพาะเฉพาะเฉพาะเอ่อไม่เกี่ยวค่ะไม่เกี่ยวตัวนี้ตัวเดียว
อ๋อโอเค
เขียนไม่ได้
แล้วก็ถ้าเป็น
หนูห้ามห้ามให้
ตัวนี้ชอบดื่ม
แบบว่าพี่
พนักงานเขียน
ชอบทิ้งนะพี่
พี่อันนี้คือทรงละลายในน้ำ
เดี๋ยวผมเขียนแล้วส่ง
น้ำเย็นน้ำ
ปกติ
มาให้
ร้อนได้
ค่ะ
น้ำร้อนไม่เอาค่ะ
ส่งส่งรูปตะกี้ให้นิดหน่อย
เพราะว่าเขามีฤทธิ์ร้อน
อ๋อ น้ำ
ถ้ามีฤทธิ์ร้อนเราจะไม่ผสมกับน้ำร้อนน้ำปกติค่ะ
ต้องน้ำปกติน้ำธรรมดา
อุณหภูมิ
เขย่าเขย่ากินได้เลย
ปกติ อ๋อ โอเค
ไม่ต้องน้ำเย็นค่ะ น้ำปกติ
อุณหภูมิปกตินะอุณหภูมิปกติได้
อืม
กินง่ายเพราะว่าเราไม่ต้องมานั่งหาน้ำอุ่นน้ำร้อน
นะเย็น ตรงนั้น
นะครับ
อะไรอย่างเงี้ย
แค่เป็น Youtuber ไง
อืม
ค่ะ
มันจะเป็นว่ามันจะล่ำมันเลยอันนั้น
โอเค
แล้วไม่ได้
มันจะขอ.